จะเป็นส่วนใหญ่
เพราะว่ายายจะไปยินดียายจะไปยินดีกับทุกคนนะจริงๆ
อะไรนะ
เวลาใครเขาเปิดยายจะไปยินดีก่อนเลย
ก็จะไปดีๆก่อน เช่นคู่ของบอยปกรณ์อ่า
อ่า คู่นี้ยังไง
อะไรนะคะ
ยินดีไหมคะ
ก็เราก็จะอ้างอิงไปว่าเราเคยไปเราเจอแม่เขามาก่อน
เออ เราคือเบอร์หนึ่งมาก่อน
ค่ะ ต้องแทงเรื่องตรงนี้เพราะมันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงนะคะ
เออเออ
รู้สึกยังไงกับอาการคลั่งรักของคุณบอยปกรณ์ขนาดนี้
มันอยากหยิก อยากหยิกแบบ
เออ
แล้วแบบ เหมือนล่าสุดที่ไปถ่ายตีไทยครัวอย่างเงี้ยแล้วเขาเป็นแขกรับเชิญว่าคุยเรื่องนี้เป็นหลักอะไรเงี้ย
อืม
คือเวลาสับเวลาถามอ่ะนางก็จะมีความอมยิ้มแบบ
กุ้มกิ่มเนาะ
ใช่เหมือนแบบ เหมือนว่าจะเขิน แต่จริง
เออ
ๆ ก็คืออยากเล่า
เออ
จริงๆเออ
ไอ้เนี่ยอย่างเราในฐานะสะใภ้เก่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจุกอกไหมยาย
ไม่หรอกไม่หรอก
อืม
แต่ว่า วันที่แบบใครนะทางโพลิพัทหรือไงเนี่ยที่เขาเขาเอารูปไปทำมีมอ่ะ
เออ
แล้วเราก็เราก็เห็นว่ามันตลกดีก็ก็เอามาเอามาลงเลย
เออ มาแชร์เออ
ก็คนเข้าใจว่าเสียเสียใจจริงอ่ะ
อยากบอกเฟย์ว่าอะไรไหม
อยากบอกเฟย์ว่า ก็ยินดีด้วย
เออตาตาเราแข็ง
กัดฟันยายกัดฟันทำไมยายกัดฟัน
และตาเหลือกเลยอ่ะ
ยายกัดฟันนะ
ไม่ยินดีด้วยจริงอย่างจริงๆเฟย์ฟังก็ก็รู้จักมาตั้งนานแล้วก็รู้จักแบบมาเป็นเวลาหลายนานแล้วค่ะนั่นก็จะเจอคุณคุณฟางกับคุณว่านบ่อยๆอะไรเงี้ยก็จะเจอเฟย์ก็จริงๆก็ก็เป็นน้องที่เป็นเด็กน่ารัก
เออ อ่า
แล้วเราเฟย์ฟางแก้วเขา reunion นี่ฉันยังไปดูไปนั่งดูอยู่เลยอะไรเงี้ยก็จริงๆก็ยินดีเพราะว่าก็ก็เป็นคนน่ารักกันทั้งคู่อ่ะเออ
เออ อืมมีผัก
จะฝากฝากฝั่งคุณประกรณ์ไว้กับเฟย์
อืม
เฟย์ก็คือว่า
ยังไงดี
พี่แบบภาพภาพคำคำยินดีเวอร์ชันพี่ป๋อมแป๋มมันลอยขึ้นมาเลยอะ
จริงๆไม่อยากลองเลยอ่ะ ก็ก็ก็น่ารักน่ารักอย่างนี้ต่อไปถ้ามีปัญหาให้บอกแม่
เออ
ทำไมคะ
จัดการให้
ไม่ไม่ใช่แม่นี้นะคะแม่แม่งำทิพย์นะคะ
เออ อ๋อโอเคโอเค
ขอคิวมาออกทอล์กกระเทยยังคะคู่นี้
ขอมาแล้วเอ้ยขอยังบ้าง
แต่เขาไม่มาหรอแม่
เออเดี๋ยวขอดีกว่า
เออ ได้คอนเทนต์เฉยเนาะ
แล้วคอนเทนต์
ใช่แต่ว่าไม่มาสัมภาษณ์นะ
เออให้คนอื่นมาทำพิธีกรแทน
เออ ใช่
คือวันนั้นเราไม่เราไม่ว่างเศร้าอยู่
เหมือนหนุ่มกรรชัยเหมือนหนุ่มกรรชัยในรายการตีในครัว
วันเออเออ
เอออะไรนะ
วันนั้นเรายังเศร้าอยู่ก็เลยมาไม่ได้
ถูกต้องอ้างท้องเสีย
เออไม่ยายจริงๆตอนแรกอย่างเราสนิทกับพี่บอยมากเงี้ยเราแซวอะไรกับเขาตลอดแล้วพอตอนช่วงที่เขาจะมีความรักกับเฟย์เขามาปรึกษาเราไหมฮะ
ค่ะ เขาไม่ปรึกษา
อืม
ดิฉันก็รู้พร้อมๆกับทุกๆคนนะ
รอ
เขาไม่บอกเลยเหรอเขาใจร้ายจัง
คือก่อนหน้านั้นไม่ได้มีแบบว่าเอออะไรมาเลย
ไม่มีไม่มี คือจริงจริงๆอ่ะสมมติถ้าเจอกับคุณหนวดเขาว่ามันก็ส่วนมากก็คุยเรื่องจะเจอเพราะงานเราไม่ได้
เออเออ
ไม่ได้คุยไม่ได้คุยเล่นอ่ะ
เออเออ
แล้วเรายังใช้รูปเขาได้เหมือนเดิมไหม
เราก็หา target อื่นสิคะคุณ
เออแล้วมีใหม่ยังตอนนี้มีคนที่มาแทนลุงหนวดยัง
ตอนนี้
เรียงใครไปคะ
เลงไปทางป้องณวัฒน์
อ่า
เออ
ใช่ค่ะ
ฝากบอกพี่ป้องหน่อยค่ะ
สมวัยสมวัย
อะไรคะ
ฝากบอกถึงพี่ป้อง
ดิฉันยินดีเอ่อเป็นตัวสับขาหลอกนักข่าวให้คุณนะคะ
ก็คือเป็น target เราจะเป็นรุ่นใหญ่เนาะ
ใช่
ยายแล้วยายไม่เหงาเหรอ
อ๋อ
ไม่เหงาก็ว่าไม่ไม่เหงาอะค่ะก็ ค่ะไม่เหงา เจอคือพอมันแก่แล้วมัน พอมันแก่ตัวค่ะ เอาพูดก็พูดเลยนะแบบ
เออ
พอเราแก่ตัวแล้วระบบระระระบบร่างกายเราไม่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งคือเราเวลาเรานอนเราต้องนอนคนเดียวอ่ะพอมันมีอะไรมาพลิกพลิกอยู่ข้างๆอ่ะเราจะสะดุ้งตื่นแล้วก็แล้วกลับไปหลับใหม่ไม่ได้เลยนะข้อหนึ่ง
อ๋อ อ่า เออ อืมอืมอืม
แต่ข้อสองคือแบบพอเราแก่อะแล้วนี่รู้เลยว่าพออายุมันสี่สิบกว่าแล้วเหมือนเลือดลมเรามันไม่ค่อยด
เอีอ
แล้วเราจะ มาชอบตดบนเตียง แล้วนี่รู้สึกว่าแบบ
ตัวเห็นตัว
หรือหรือไม่ได้เดี๋ยวตดเดี๋ยวเลอะอะไรอย่างเงี้ยคือมัน
เออ
เราอยากที่จะ
ตัวเขาเห็นมุมนี้ของเรา
สบายเนื้อสบายตัวในการแบบ
เออ
เออ
พูดปาดแพทย์ของเราอ่ะซึ่งโดยเฉพาะเวลานอน
คือไม่ต้องขมิบ ไม่ต้องขมิบอะไรอย่างเงี้ยเวลา
ไม่อยากให้ผู้ชายเห็นมุมนี้หรอแม่
ใช่แล้วแบบเออ
มันอาจจะเป็นเสน่ห์ก็ได้นะพี่
ใช่
อยากให้ผู้ชายมาดูแลเหรอครับ
เป็นเสน่ห์เป็นเสน่ห์
คิดว่ามันเป็นเสน่ห์เหรอคะ
เป็นตัวตนของเราไง
ขอหนึ่งชื่อที่คิดแบบนั้นได้ไหม ไม่น่าจะมีเออก็เลยมาอยู่กับเพื่อนกับฝูงอย่างนี้ดีกว่า
เออ นอนคนเดียว
แล้วก็แล้วก็เพื่อนกับฝูงอยู่กับเราบ้างไหม
ไม่ค่อย
ช่วงนี้
<laughs> ก็อยู่อยู่ก็จริงๆเพื่อนที่ก็ กลุ่มที่เจอบ่อยๆก็เจอบ่อยๆก็เหลืออยู่เท่านี้คัดกรองเหลืออยู่เท่า
เออ
แต่ถ้าวันหนึ่งมันมีคนที่รับตรงนี้ของเราได้อย่างเงี้ย
นี้แล้ว ในเรื่องของการตดบนเตียงนั่นแหละ
<laughs> เอออ่ะเราเราพร้อม
เออ
อ่ะไม่เป็นเรื่องธรรมชาติยาย
จะเปิดไหมอ่ะ เออมันเป็นเรื่องธรรมชาติเธอ ผู้ใหญ่
ดูแลยาย
จริงแบบ
ก็ต้องถามว่ามาดูแลในฐานะคนรักหรือฐานะผู้สูงอายุ
อืม อ่า
แบบมารอพลิกตัวหรือเปล่า
พลิกตัวเรานู่นนี่นั่นเออ
อะไรอย่างเงี้ย เออก็เอานั่นแหละเราเราเองก็รู้ว่าเขาถ้าเขารับได้เขาก็รับได้แต่เราเองเราจะตะขิดตะขวงใจ
เออ
นึกออกไหมบางทีแบบบอมไปอย่างเงี้ยแบบเหมือนเอามืออังอะว่าลม
มีเนื้อหรือเปล่า
ลมเฉยๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันอยากแบบเรา
มาเป็นลมหรือมาเป็นเนื้อ
เราอยาก
ยา
เราอยากนอน
เออเออ
อิ่มอิ่มมากคน
สบายสบายอ่ะ
เออ
แก่อ่ะเข้าใจไหม
ไม่อยากระแวงอะไรเนาะ
ไม่อยากระแวง
กลด้วยไหมกล
อืม
รวมถึงระแวง
กลด้วยไหมมีกลด้วยไหม
กลหนักมากจริงไม่อยากระแวงทั้งเรื่องนี้แล้วแบบเรื่องว่า
เออ
เช้ามาเรานอนบนเอ้ยกลางคืนเรานอนบนเตียง
อ่า
เช้ามาเราจะไปอยู่ในกระเป๋าเดินทางหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ยัดศพเหรอ
โดนเก็บ
ใช่ขาขาเราจะอยู่อย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ยายงั้นสรุปไม่มีความรักแล้วใครจะมาจีบไม่เอาแล้วเนาะ
เออ เฮ้ยเอาเอา
อ๋อ
เฮ้ย
คือไปถึงว่าถ้าเกิดมันตอนนี้มันไม่มีมันก็ไม่ได้เดือดร้อนมันก็มันก็ไม่ได้แบบว่าอุ๊ย
อ่า
เออเออ
เหงาจังอะไรอย่างเงี้ยเออเมื่อ
พี่เชื่อมั่นในความรักไหมพี่ป๋อมแป๋มสักวันหนึ่งเราต้องเจออะไรอย่างเงี้ย
ก็ปล่อยปล่อยไป
อ๋อไม่เชื่อค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไม
ไม่ไม่ไม่ก็ไม่ได้คิดว่า มัน คน เราทุกคนมันมีญาติอะมีคุณยายเราที่แบบ
เออ
ที่เถือที่อายุแปดสิบแต่ยังเป็นนางสาวอยู่อะ
อ่า
มันมีอยู่แล้วมันเพราะเราเห็นตัวเองว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละ
เราจะครองคำว่านางสาวของเราไปเรื่อย
อ๋อ
เคยไปดูดวงไหมยายเคยไปดูดวงไหม
นายสาวนายหญิงอะไรนะ เธอเขาบอกว่าไม่ต้องหวังเลย
ว้า
จริง
อุ้ยดูเศร้าเลยอ่ะ
อะไรนะ
ดูเศร้าเลยอ่ะไม่ต้องหวัง
เออเขาบอกว่า
ๆไม่อันเราหรือเขา
อย่า
เราหรือเขา
เราหรือยายที่เรา
คือแบบว่าหมอดูไม่ให้
แล้วคนนี้แม่นด้วยดูให้ดูให้เพื่อนหนึ่งคนเนี่ยก็คือ
ใครอะแม่
อ่า
อะไรนะ
อักษรย่อได้ไหมคะเพื่อนคนนี้
เฮ้ยแบบก็ที่เพิ่งได้แหวนไป
อ๋อ
อ่า
อ๋อเพออ๋อ
บุคคลหน้าคลายไออภิสดา วันวันที่ดูวันวันที่ดู
เออ
วันที่ดูหมอเนี่ยดูด้วยกันเลยแล้วเขาเขาก็ทักคุณไอซ์เรื่องเรื่องแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อืม เออ
แล้วเขาก็เสร็จแล้วก็มาทางเราเราก็บอกของ
หันมาทางเรา
อ๋อ
พี่ป๋อมแป๋มเออ ไม่เห็นเลยอะยัง
เออ
ไม่ให้ความหวังเลย
แสดงว่าเรื่องของอพสดนี่คือเราก็รู้ล่วงหน้าแล้วเพราะหมอดูเขาทายถูกไหมฮะคุณยาย
เออยังไม่เห็นเลย
ยายหลุดมาแล้วยายเล่าเลย
แต่
ใช่
ไม่ไม่ก็รู้ตอนนั้นแหละก็รู้ตอนตอนที่ไปดูหมอซึ่งซึ่งตอนนั้นมันก็ไม่รู้ว่าจริงว่าจริงไม่จริง
เออเออ ซึ่ง ซึ่งตอนนี้ confirm แล้วเรียบร้อยแล้วเพื่อนเรา
ก็เพื่อนเขาก็เพื่อนเขาก็
เออ
happy แล้ว
ตกใจไหมหรือว่าหรือว่าก็อ๋อรู้ก่อนล่วงหน้าอยู่แล้ว
ก็รู้คือแต่ว่าก็รู้รู้ผ่านรู้ผ่านผ่านว่าเอาล่ะเออกำลัง
จะต้องมีแบบนี้อะไรอย่าง
เอออะไรอย่างงี้
ก็
เออ
หดหู่ไหมคนรอบตัวเริ่มจะไปหมดแล้วเริ่มคนรอบตัวไม่แต่งงานมีความรักหมดแล้ว
อยากอยากฟัง moment ตอนที่เขาโดนสอบไหมแล้วก็โทรมาบอกเราเขามากรีดกับเราไหมว่าหมอดู
เว้ยแม่นจังเลยเอออย่างเงี้ย
ไม่นั่งดูอยู่ด้วยกันเลย
ไม่ไม่ตอนที่โดนโดนสวม
เออ
หลังจากอันนั้นแล้วไง
จริงๆอะค่ะ
อ๋อ มี ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่เหมือนมาเจอแล้วก็อัปเดตอะไรเงี้ยนางก็บอกว่าอุ้ยตายแล้วแบบ
อ่าอ่า
timing มันใช่พอดีอะไร
แสดงว่าก่อนอันนี้คือยายก็รู้มานานแล้วแต่ว่าก็คือเพื่อนพี่ไอซ์บอกไหมว่าเอออย่าเพิ่งบอกใครหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆเขาก็ไม่ได้ปิดอะแต่แต่ที่ผมเหมือนรู้สึกว่าเขาแค่แบบรอให้ชัวร์เพราะว่าตอนนั้นมันเหมือนกับก็ก็คือเหมือนเพิ่งเหมือนเพิ่งจะรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วเอาจริงๆนะนอกแบบไอก็ไม่ได้เล่าให้เราฟังแบบ
อ่า ละเอียด
ทั้งหมด
เออไม่ได้เล่ารายละเอียดทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าเออพอเออเขาก็บอกเออเนี่ยที่หมอดูเขามันก็ฉันว่ามันก็มาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็แต่ว่าตอนนั้นเขายังไม่ได้พูดเพราะเขาก็หลังจากนั้นเขาก็ไป ศึกษากัน
เดินเดินหน้าหน่อยยาย
เออ
อ๋อค่ะขอโทษค่ะ
เออเออ
เขิน
ยายยาย
คุยแล้วเหรอ
เขินจะถอยจะทะลุกันเลย
มีมี ยายมีโอกาสได้เจอกับฝ่ายชายหรือยังฮะ
ยัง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 
อ๋อเขาจะมีนัดไหมนัดรวมแก๊งกันเพื่อเจอกัน
ถ้าเจออาจจะไม่เอาผู้ชายมา
เออเออ
เพราะ topic ตอนนั้นน่าจะเป็นเรื่องของการเมาผู้ชาย เป็นต้นเนี่ยก็แต่ยินดีกับเพื่อนที่เดี๋ยวว่าก็ก็
<laughs> อ่ะก็ยินดีกับเพื่อนเนาะ
สุดท้ายพี่แปมขอสักหนึ่งกำลังใจสำหรับคนที่ไปดูหมอแล้วบอกว่าไม่มีหวัง
ก็ สำหรับว่าเราก็คือ
อันนี้ให้ตัวเอง
นั้น
ให้พี่แปม
อันนี้ให้ตัวเอง
แอดเรสเลยนะ
ให้พี่แปมปลอบใจให้ให้ตัวเองใช่ไหม
อันนี้ให้ตัวเอง
อ่ะพูดไปเลยว่าอ่ะมินยอง
อวยพรมันนะอวยพรมันเลย
เธอถ้าเจอหมอดูที่บอกว่าไม่มี
อ่ะ
เออ
ให้เธอดูต่อไปเรื่อย
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
จนจนกว่าจนกว่าจะเจอหมอดูที่
เออ
ๆจนกว่าจะเจอที่บอกว่ามีแล้วค่อยบอกว่าคนนั้นแม่น
บอกว่า
ใช้สูตรเออเอมมี่กินแบบทุม
สบายใจแล้วนะ
เออ โอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้หนูอยากรู้ว่าหมอดูชื่ออะไร
ยายอินเสิร์ตก่อน
อะไร
หมอดูชื่ออะไรอยากรู้เลยเนี่ย
หมอดูอะไร
เดี๋ยวหลังไม่เดี๋ยวหลัง
เออ
ยายก็นี่นะหนึ่งสอง